بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري วะฮลุล عقدة من لساني يفقه كولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คุณมมฮามดูลิลาวันนี้ก็ได้มาอธิบายกับพวกเราอีกตอนหนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญเลยทีเดียวนะ <c oughs> ต่อนเนื่องจากตอนที่แล้วก็คืออยากจะอธิบายวิธีการ อ่านตออ่านตอหรืออ่านวอลซอลจุดจุดที่เราเจอเครื่องหมายที่บอกว่าอ่านต่อดีกว่าเราก็เลยจะอ่านต่อเราก็ต้องมาสังเกตด้วยว่าเวลาเราอ่านต่อไปแล้วเนี่ยเราจะต้องอ่านยังไงนะ, <c oughs> ะมาเริ่มกันเลยข้อหนึ่งก็คือ ต่อด้วยเครื่องหมายหรือฮุกกลมตามปกติเลยเราดูฮุกกลมว่าเกิดฮุกกลมอะไรตรงนี้เราก็อ่านต่อไปตามฮุกกลมของมันอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเราอ่านหยุดตัวจิมตัวนี้จะต้องสุกูลนะถ้าเราอ่านหยุดอ,อ่านหยุดได้ไหมอ่านได้แต่ว่าอ่านต่อดีกว่าเนี่ยเครื่องหมายนี้อ่านต่อดีกว่าอ <c oughs> ข้างหมายเขาบอกว่าอ่านต่อดีกว่าแต่เราจะหยุดหยุดได้ไหมหยุดได้พอหยุดปุ๊บตัวยีมจะต้องสุกูลยีมจะต้องสุกูลแล้วก็ยีมถ้าสุกูลปุ๊บเป็นกอลกอละอัจวะจอัจวะจอะเจอะมีนวะนี่มีนวะนี่อ่าถ้าถ้าหยุดถ้าจะไม่หยุดเกิดฮุกกรมอะไรตรงตรงนี้ กัสวรรค์ท่นตามหลังด้วยมีเกิดฮุกกลมอิดรอมอิดรอมก็ต้องหน่วงเสียงอัจวาจิมมินอัลฎอนีอัจวาจิมมินอัลฎอนีก็เกิดฮุกกลมอิดรอมก็ต้องหน่วงเสียงนะอ่านได้สองแบบอัจวาเจมินอัลฎอนีหรืออัจวาจิมมินอัลฎอนีอ่า ตัวอย่างที่สองเอ่อถ้าเราอ่านหยุดก็ต้องหยุดยาวเพราะว่าเป็นฟัดฮะใจนฟัดฮะตตยเขาบอกว่าเวลาหยุดต้องเปลี่ยนเป็นฟัดทา้าแล้วก็อา่อานอ่านยาวอาาัลลอัฺชดัดีาาดาอัลลอัฺชัดีดากอลูอันนั้นคือกรณีที่เราอ่านหยุดอันต่อดีกว่า พออ่านต่อดีกว่าก็ดูหุกุมฟาแตนเจอกับกอฟก็เป็นหุกุมอิคฝาเป็นหุกุมอิคฝาจะต้องหน่วงเสียง و, อาซาบันชัดีดังกอลูอาซาบันชัดีดังกอลูตัวอย่างที่สามอาลฮติกุมหยุดอาลฮติกุม ว่ามีมสุกูลก็กลุ่มไปเลยอลีฮหติกุมอินนาฮาดะหรือถ้าจะไม่หยุดก็เกิดฮุก,กุลมมีมสุกูลเจอกับอลิก็เป็นฮุก,กุลมอิอฮาร์อิฮาร์อิฮาร์ชาฟาวีไม่หน่วงเสียงอลีฮหติกุมอินฮาดะตามฮุก,กุลมไปเลยสรุปละครหนึ่งก็คือตามฮุก,กุลมไปเลยต้องระวังดูฮุก,กุลมให้ดี เอาข้อสองข้อสองต่อด้วยอัลลิฟมะอริฟะอัลลิฟมะอริฟะอย่างเช่นเนี่ยอัลลิฟมะอริฟันเนี่ยอัลลิฟลามเนี่ยประทอกอะระหามุลอุสัยน์วัลลดีนาจอันี่ยันนี้อันนี้นาจ์เนี่ยอัลลิฟาะซอลเนี่ยเจ้ไม่ต้องอ่านแล้วไปตีกับตัวจีมไปเลย والذي نجتن والذين نجتن ب ا ل ط غ و ت ข้อสามข้อสามนี่สำคัญเลยอันนี้ข้อสามนี่สำคัญมากๆเลยผมสอนลูกศิษย์กี่รุน่นดกอกี่รุน่นย้ำแล้วย้ำอีกเวลาเล่มใหญ่มาอ่านแล้วทุกคนเลจะลืมหมดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยในในรอซัมอุสมานีเขาจะไม่เขียนการต่อด้วยนูนอิวัดการต่อด้วยอุนนอิวัดก็คืออะไรคืออะไรคือสระตันวินตามหลังด้วยอลิฟวซอลตนวินคือฟัตฮะไตน์กัสระไตน์ดัมมาไตน์ตามหลังหรือไปเจอกับอลิฟวซอลอลิฟที่มีเครื่องหมายด้านบนแบบนี้สู o นิดนึง ซูมนิดนึงฟัตหะเตินคัสรเตินดัมมเตินแล้วไปเจอกับอัลลีฟว์โซลที่มีเครื่องหมายแบบนี้เจอในกรณีอย่างนี้ในรอซัมอุสมานีนะในรอซัมอุสมานีเขาจะไม่เขียนอะไรเขียนแบบนี้เนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างนาานาเนี่ยเยอมาอีซินเนี่ยเนี่ยเยอมาอีซินคัสรเตินเขียนอย่างนี้เลย แล้วก็ขึ้นด้วยอัลฮักกูอลิฟัวซอลเขียนอย่างนี้เลยเขียนอย่างนี้เลยในกุรอานเราสัมอุสมานีแต่เวลาอ่านอ่านอย่างนี้เนี่ยเครื่องหมายชี้ไปว่าเวลาอ่านต้องอ่านยังไงลดเครื่องหมายตะนูนีแล้วเพิ่มนูนกัสรอตะนูวีนเนี่ยฟัทฮะลดให้เหลือฟ,ฟัทฟัทฮตายลดให้เหลือฟัทฮะกัสรอตายลดให้เหลือกัสรอดอมมาตายต้องลดให้เหลือดอมะม ตรงนี้ตรงนี้กัสเไตก็ต้องลดให้เหลือกัสรลาะแล้วก็เติมนูนก็บอกว่าเพิ่มนูนกัสเลานูนสระกัสเลาะเสมอเลยตรงนี้อ่านว่าเขียนอย่างนี้อ่านอย่างนี้ตรงนี้อ่านว่าเยวมาอีซินิลฮักกเยวมาอีซินิลฮักกนะเวลาเขียนเขียนอย่างนี้ส่วนในรอซัมบะกดาดีบากรดาดีจะเขียนให้เลยจะเขียนนูนกัสเลาะให้เลยนะ เขียนให้ทันทีเลยในล,ลองมาดูตัวอย่างในในประโยคยาวๆในในกระานเจอกรณีอย่างนี้นะักเรียนของผมเนี่ยผมย้ำแล้วย้ำอีกก็ลืมทุกทีแล้วผมบอกว่าอ่ะถ้าไปอ่านที่อื่นที่ไม่มีผมล่ะจะทำยังไงอ่านอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอ่าหนุนไหนวะ Nah, تغني عنوان. <applause> <applause> "وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى" أنواع: "جزاء الحسنى" พวกเราจะเผลออ่านว่าาซ z a ัลฮุสนาจริงๆแล้วต้องอ่านว่าาซ z a านิลฮุสนาจากอันเป็นอาลดเครื่องหมายฟัทธาไตเลเหลือฟัทธะเติมนีลล่เติมนูนสระกัสรอกรณีไหนกรณีเนี่ยตะนูอินเจอกับอลิีฟวัสซอล وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا oh yeah, ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا

ตัวอย่างที่สามพวกเราสังเกตดูนะว่าตรงไหนว่าอิดกอลัตอุมมตุมมินฮุมลิมาตัยดูนะ์กาวมานิลลาหุมุฮลิกุหุมกาวมานิลลาหฮุอยู่ตรงนี้เลยมีเครื่องหมายห้ามหยุดด้วยพอไม่หยุดก็ต้องอ่านต่อเพราะอ่านต่อ ตรงนี้ฟัตหัดไยไปเจอกับอลิฟวซอลเราต้องเติมนีเข้าไปแล้วมันอ่านมาว่าอิศกอลัตุมม ة ตุมมินหุมลิมา تعظونا كوما نالله مهلكوهم ك و م ิ نالله م ه ل อ و ه م أو م ห ذ ม ه م عذابا شديدا ว่ ل ลู م า عذرة إلى ربكم ولعلهم يتكون เรื่องนี้เรื่องมันก็ไม่ไม่ยากนะแต่ว่าพอไปเจอเล่มใหญ่เราจะลืมมีอีกจุดหนึ่งนะอัลมุลกุยุมาอีดีนิลฮักุลรอฮ์มาน ว่ากันวการันทีรจุดของมันจุดตรงนี้ยุมาอิฎินอัลฮักูเด็กๆอ่านว่ายุมาอิฎินอัลฮักูยุมาอิฎิลฮักูก็มีจริงๆแล้วต้องีต้องเหลือแต่ินต้องเหลือตัดให้เหลือ z และเติมน n เข้าไปอัลมุลกูยุมาอิฎินิลฮักูลิรุห์มานนะหลายจุดทีเดียวในอัลกุรอาน Nah, kita saksikan. Aw, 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 duduk di jut-jut lagi. Nah, ini, ini, ini. Surah Maryam. Ya Zakaria, inna nubashiru kabiqulah minismu, minismu Yahya, min ismu. Ini, dalam ni. Biqulah minismu Yahya, lam najallahu min qablu semiya. ตรงนี้สุรหมุมินูนข้อที่344อินหัวอิลลารจูลูนิฟตารรจูลูนิฟตารโไม่เขียนแต่เราต้องเพิ่มเอาเองรรจูลูนิฟตารอลลอฮัลลอฮัลลอฮอฮฺัลลอฮฺัลลอฮลฮ بمؤمنين وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك نفتراه إفك لك نفتراه رتون تمني أو إن. إلا إفك نفتراه وأنه عليه قوم آخرون <تصفيق> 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 Wahai orang-orang Israel, kamu adalah orang-orang yang beriman. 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 Wahai orang-orang Israel, kamu adalah orang-orang yang beriman อกลตินซา ا ์ล์แส ي ح ์บุญ u l นี่คือสิ่งที่อยากจะให้พวกเราได้ตระหนักระมัดระวังเพราะว่าเราจะต้องอ่านอาัลกุรอานทุกวันจุดที่สต่อด้วยสัก,กตะสัก,กตะก็คือ มีซีนเขียนอยู่ด้านบนเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเขาเรียกว่าสักกะตะอยู่ระหว่างกลางเสียงขาดสองจังหวะหยุดแป๊บเดียวเราเราเราเคยเรียนมาก่อนว่าเขาบอกว่าถ้ามีจือสักกะตะก็คือหยุดแป๊บเดียวโดยไม่ต้องหายใจวัววกีละมันรอกกวักวกีละมันโรอกกนั่นคือสักกะตะ นะในตอนเนี้ยผมอยากจะเล้นตรงนี้ให้มากๆเลยเนี่ยเนี่ยนี่คือนูนไอวัตเนี่ยหลายตัวอย่างเลยทีเดียวแล้วก็ในคุรานก็มีหลายที่ถ้าพวกเรายังไม่เข้าใจหรืออยากจะให้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะพิมพ์นะพิมพ์ลงในแสดงความคิดเห็นใน YouTube มาได้หวังว่าพวกเรา ได้รับประโยชน์จากการอธิบายในครั้งนี้เ,เด็กพอเรียนกับผมจบเล่มห้าเนี่ยผมจะให้อ่านเล่มนี้อธิบายเล่มนี้ก่อนถึงจะได้เล่มเล่มใหญ่เพราะว่าผมเห็นมีจุดที่สำคัญสำคัญในอัลกุรอานเยอะในหนังสือเล่มนี้ที่เนี่ยอาจารย์นิมนาเซสามะอาลเนี่ยมารวบรวมทำเป็นแบบฝึกอา่อานรอสัมอุสมานีก็ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เราได้เรียนรู้อัลกุรอานตลอดเวลาเพื่อที่เราจะได้ใช้มันตลอดชีวิตตลอดอตราบใด,ดที่เรายัางมีชีวิตอยู่ก็เราได้ใช้เราได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานอับกุลกอลานิัตอนัลุายลาลามอาลาัรัุนลลุ